สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุล และก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนั้นจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศี เดือนนี้ดาวประจำตัวของท่าน โคจรสถิตในราศีมังกรภายใต้ภพพันธุ ร่วมเรือนกับดาวอังคารและดาวเสาร์ ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่มิตร และในเดือนนี้ดาวเสาร์โคจรสถิตในภพเรือนของตัวเอง เป็นเกษตราธิบดี มีความเข้มแข็ง ซึ่งก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตาของท่าน ท่านจะสามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตได้ บางท่านอาจจะมีแผนซื้อหรือขายบ้านที่ดินหรือรถยนต์ และก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ดาวอังคารดาวการเงินของท่าน โคจรเป็นมหาอุด ย่อมส่งผลดีในเรื่องการเงินของชาวราศีตุลอย่างแน่นอนครับ นอกจากนั้นในเดือนนี้ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ได้โคจรโยกย้ายราศี ซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้าง ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ดาวศุกร์โคจรในภพพันธุได้ตำแหน่งเทวีโชค ร่วมเรือนกับดาวอังคาร และทำมุมเล็งมาที่ภพการงานของท่าน มีโอกาสจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน ท่านที่ทำงานประจำจะมีความโดดเด่น มีเครดิตที่ดีกับคนรอบข้าง ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ จำพวกบ้าน รถยนต์ ยวดยานพาหนะ การค้าการขายกับต่างประเทศ หรืองานราชการจะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดี ช่วงต้นเดือนถึงวันที่ แปด เมษายน ดาวพฤหัสบดีโคจรในราศีกุมภายใต้ภพปุตตะ ท่านอาจจะมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ หรือค้นพบช่องทางการงานอาชีพใหม่เพิ่มเข้ามา บางท่านอาจได้ลูกน้องเพิ่ม ท่านที่มีลูกหลานอาจได้ยินข่าวดีในเรื่องความสำเร็จให้ได้ชื่นใจ ท่านที่ทำงานประจำในเดือนนี้ อาจจะมีการพิจารณาเรื่องผลประโยชน์ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนในเรื่องที่ควรระวังก็คือ ตลอดทั้งเดือนนี้ท่านควรทำทุกอย่างด้วยความใจเย็น หลีกเลี่ยงการปะทะกับคนรอบข้างทุกรูปแบบ ระวังการตัดสินใจแบบด่วนได้ใจเร็ว เพราะอาจจะนำปัญหาตามมาในอนาคตได้นะครับ ท่านที่ทำงานร่วมกับหุ้นส่วนคู่ค้า ในเดือนนี้ขอให้ดูรายละเอียดในเรื่องเงินทองและผลประโยชน์ให้ชัดเจนนะครับ ควรจะตรวจสอบกันได้แฟร์ๆกับทุกฝ่าย ชาวราศีตุลเพศหญิงในเดือนนี้ การทำงานของท่านมีเกณฑ์จะราบรื่น จะได้รับการร่วมมือ ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีนะครับ ในช่วงปลายเดือน ท่านมีแนวโน้มจะเกิดการเปลี่ยนถ่ายงาน หรือมีการปรับรูปแบบการทำงานบางอย่างขึ้นมาใหม่ งานของท่านจะมีโอกาสพัฒนาดีขึ้นมาตามลำดับ บางท่านก็อาจจะได้รับอิทธิพลของดวงดาว ให้มีงานเพิ่มขึ้น หรือได้ทำงานมากขึ้น บางท่านจะมีโอกาสทำอาชีพเสริม ซึ่งส่งผลให้มีรายได้เพิ่มตามขึ้นมานะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ช่วงวันที่ สองถึงสิบแปด มีนาคม ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวพฤหัสบดี โคจรสถิตร่วมเรือนในราศีกุมภายใต้ภพปุตตะ และทำมุมเล็งไปยังภพลาภะของชาวราศีตุลนะครับ ท่านมีเกณฑ์จะได้พบช่องทางทางการเงินใหม่ๆ ช่วงนี้ท่านลองทำอะไรใหม่ๆดูนะครับ หรือแสวงหาแนวทางใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำ อาจจะเกิดโชคดีขึ้นมาได้ ท่านที่ทำการค้าการขายเกี่ยวกับเด็ก ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเสื้อผ้าอาหารขนม หรือของเล่นหรือเกมต่างๆ จะสามารถทำเงินได้เป็นอย่างดี ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารและสัตว์เลี้ยงของท่าน เดือนนี้มีเกณฑ์ให้โชคนะครับ บางท่านก็อาจจะมีคนนำสิ่งของสวยงาม ของมีค่าน่าพอใจมาให้ ในส่วนของดาวการเงินนั้น ยังคงโคจรโดดเด่นนะครับ โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เป็นมหาอุด การเงินของท่านจะขยับตัวดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ท่านมีโอกาสในการหยิบจับเงินก้อน หรือมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่ม ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการขายบ้าน คอนโด ที่ดิน หรือรถยนต์ มีโอกาสทำยอดขายได้ค่อนข้างดี ท่านที่ทำธุรกิจกับต่างประเทศหรือคนต่างถิ่นต่างแดน จะส่งผลดีในเรื่องรายได้เกินความคาดหมาย แต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนั้น ท่านอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ และอาจจะต้องจ่ายออกไปค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหาย เช่นหลังคารั่ว ท่อน้ำแตก ปั๊มน้ำเสีย หรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพของบุตรบริวารและสัตว์เลี้ยง หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายในครัวเรือนบางอย่างแทรกเข้ามาทำให้ท่านเก็บเงินไม่อยู่นะครับ แต่พอพ้นวันที่ สามสิบ มีนาคมไปแล้ว ราหูจะโคจรย้ายออกจากภพมรณะ จากที่เล็งในภพการเงินของท่านก็จะเคลื่อนออกไปนะครับ ปัญหาในเรื่องการเงินการทองของท่านจะบรรเทาเบาบางลง เงินที่หามาได้ก็จะเก็บได้มากขึ้นนะครับ ด้านความรัก ท่านที่ยังโสด เดือนนี้จะมีเสน่ห์ที่โดดเด่น จะมีตัวเลือกเข้ามาให้พิจารณา ทั้งคนใหม่ๆที่ดูน่าเชื่อถือ และก็มีโอกาสจะได้เจอลมพัดหวน หรือได้พบปะกับคนเคยคบ อาจมีเหตุการณ์บางอย่างให้ได้กลับมาทักกันคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว จะมีการปรึกษาและวางเป้าหมายชีวิตร่วมกัน ท่านจะมองอนาคตเรื่องการเงินและการสร้างฐานะความมั่นคงทางเศรษฐกิจในครอบครัวด้วยกัน บางท่านก็อาจจะมีแผนในการลงทุนหรือสร้างธุรกิจร่วมกันก็เป็นได้ครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ในเดือนมีนาคมนี้ ชาวราศีตุลได้ไพ่ Five of Swords Nine of Pentacles และ Temperance นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ให้ท่านระวังการมีปัญหาขัดแย้ง หรือมีความผิดพลาดในเรื่องการเงินหรือผลประโยชน์บางอย่าง อีกในหนึ่ง ท่านอาจจะมีการเจรจา หรือมีการรีไฟแนนซ์เกิดขึ้นในช่วงนี้ การทำงานในช่วงนี้ ขอให้ท่านลดทิฐิมานะของตัวเองลง อย่ามีอีโก้มากจนเกินไปนักนะครับ ควรอ่อนน้อมถ่อมตน ในเรื่องการงานมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า แต่ท่านต้องนำเสนอผลงานให้เจ้านายเห็นอยู่บ่อยๆ เดือนนี้ผู้ใหญ่เพศหญิงจะเป็นที่พึ่งให้แก่ท่าน ท่านที่กำลังจะซื้อหรือจะขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ เช่นที่อยู่อาศัยหรือรถยนต์ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ท่านจะได้เรียนรู้ที่จะปรับตัวและสร้างสมดุลของชีวิต ให้เข้ากับบริบทแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในอนาคต ซึ่งจะส่งผลดีต่อตัวท่านอย่างแน่นอนครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุล ประสบแต่ความโชคดีมีชัย พบความสำเร็จดั่งใจปรารถนากันทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ